สวัสดีค่ะครูธนภรนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่ ให้เกียรติติดตาม ช่องของครูธนภรคือช่อง EASY DOING นี้นะคะ ตอนนี้กำลังจะครบ หกพัน คน หกพัน Subscriber แล้วค่ะ ฝากกดติดตามต่อกันไปหน่อยนะคะ ที่วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือครูธนภรได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนประมาณ หนึ่งทุ่มค่ะ ประมาณหนึ่งทุ่ม หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะ หมอก็จะให้รออยู่ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อดูอาการนะคะ เพื่อดูอาการว่าจะมีอาการแพ้ไหมนะคะ ก็ให้ดู สามสิบ นาที แต่คุณธนภรก็นั่งอยู่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ปกติทุกอย่างนะคะ ก็มี side effect เหมือนกันนะคะ side effect ก็คือ พอตอนกลางคืนดึกๆมานะคะ ประมาณสักตีสองตีสามได้ แต่ไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ กะกะประมาณนะคะ ก็จะมีอาการชาที่มือนะ ชามือข้างซ้าย ชาแบบ เหมือนตอนแรกก็เข้าใจว่า หรือว่าเรานอนทับมือแล้วมันมันชาเหมือนเคยเป็นบางบางครั้งบางคืนนะคะ <coughs> ชาก็มานวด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 นะคะ นวด หลังจากนวดเสร็จแล้วนะคะ ก็ที่ว่าชาทั้งมือก็อาการหายไป ก็จะเหลือชาแค่ครึ่ง ครึ่งเนี่ยค่ะ ครึ่งนี้ชาน้อยๆนะคะ ชาน้อยๆ ก็พยายามกำมือ อันนี้คือผลผลนะคะ ก็วันที่ยี่สิบสองทั้งวันก็ดูอาการตัวเองนะคะ ก็ทำงานบ้านปกติเก็บของ นู่นนี่นั่นทำความสะอาดบ้านปกตินะคะ ก็ก็เข้านอนปกติวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสาม ก็คือวันศุกร์เนาะ ก็ทำงานบ้านเหมือนเดิมค่ะ ก็แพ็คของเก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จน เสร็จและทำงานเสร็จ อาบน้ำอาบท่าสี่โมงเย็นได้นะคะ ก็มาดูความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราชาๆที่ฝ่าเท้าด้านซ้ายนะ มือก็คือข้างซ้ายนะคะ ก็ชาที่ฝ่าเท้าข้างซ้าย ก็รู้สึกว่าชานะคะ รู้สึกว่าชา พอรู้สึกว่าชานะคะ ก็โทรเข้าโรงพยาบาลค่ะ ตามเบอร์ที่เขาให้ไว้ว่าถ้าเกิดมีอาการข้างเคียง อะไรที่ดูแล้วแปลกๆก็ให้โทรติดต่อนะคะ เจ้าที่ก็ดีค่ะ เจ้าที่ก็บอกว่าก็มีคนโทรเข้ามาเหมือนกันครับ อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็เลยตัดสินใจมาเลยนะคะ ก็มาที่ฉุกเฉิน แล้วก็มาบอกอาการเขา ก็เป็นอย่างที่เล่านี่แหละค่ะ ก็เป็นแค่นี้ นะ ถามว่ามีมีอ่อนเพลียไหม หมดแรงไหม มันก็ไม่ถึงกับหมดแรงหมดแรงนะคะ ก็คือแค่แบบเหมือนมันเมื่อยๆนิดหน่อยนะคะ แค่นั้น นะ เมื่อยๆนิดหน่อยแค่นั้น พอมาถึงนะคะ ก็มีเจ้าที่มาซักอาการหลายคนค่ะ หลายเคส มีเภสัชกร มีเจ้าที่พยาบาล มีหมอนะคะ ที่มาที่มาซักรายละเอียดนะคะ คือเขาก็ต้องการข้อมูลเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ของคนไทยเราเหมือนกันนะคะ ของวงการแพทย์เราเหมือนกัน นะคะ เขาก็ เช็คไปว่าเกิดอะไรอะไร เขาก็แล้วก็เข้ามาเทสเรานะคะ ก็เอา ไม้มาจิ้มจิ้มจิ้มว่ามีความรู้สึกเท่ากันไหม ซ้ายขวาเท่ากันไหม หมายถึงว่าจุดเดียวกันแต่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดูแล้วก็คือ ด้านซ้ายตรงตรงเท้าจะมีมีความรู้สึกน้อยกว่าหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วหมอก็เลยบอกว่า คุณป้าจะต้องจะต้องนอนโรงพยาบาลเนาะคืนนี้ก็คือก็ให้น้ำเกลือนะคะ ให้น้ำเกลือให้น้ำเกลืออย่างเดียวก่อนเพื่อดูอาการ นะคะ หมอก็ให้นอนตรง ห้องรวมอะค่ะ ห้องที่อยู่ตรงตรงตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าห้องพยาบาลเลย เพื่อที่จะได้ดูอาการนะคะ อันนี้คือเหตุการณ์คืนแรกจนถึงตอนเช้า ต่อมานะคะ พอถึงตอนเช้าแล้ว <coughs> ก็จะเป็นเช้าวันเสาร์นะคะ คุณหมอก็มาตรวจอาการนะ มาตรวจอาการ ก็เล่าให้ฟังนะ เล่าให้ฟัง คืออาการที่มีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงคือเหมือนชา ตอนแรก ตอนแรกว่าชาอยู่แค่ แค่นี้ใช่ไหม แค่ แค่ แค่ครึ่งเดียวฝั่งนี้ ตอนนี้คือชาทั้งมือ แต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้เยอะก็คือกำมือได้ ยกของได้อะไรประมาณนี้นะคะ หมอเขาก็ทดสอบโดยการแบบเทสงัดข้ออะไรเงี้ย ก็คือมี มีแรงต้านนะคะ มีแรงต้าน แต่เพียงเรารู้สึกว่ามันตึงๆมือนะ ตึงๆมือ เหมือนมันชาๆนิดๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็บอกว่าคุณหมอวันนี้มันเหมือนแบบมันชา มันชาเต็มมือแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ คุณหมอก็เลยบอกเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอจะส่งให้ทำ ซี ที สแกน นะคะ แล้วถ้าผลเป็นยังไงแล้ว ถ้ามัน มีอะไรต่อก็จะไปที่ เอ็ม อาร์ ไอ เข้า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ พอสายๆนะคะ ประมาณสัก เก้าโมงกว่า จะสิบโมงเนี่ยค่ะ ก็ หมอก็ส่งตัวไปทำ ซี ที สแกน นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ย้ายห้อง เพราะเราขอห้องห้องพิเศษไว้นะคะ ห้องพิเศษไว้ ก็ได้ย้ายมาที่ห้องพิเศษ นะ แล้วก็ คุณหมอก็ตามมาบอกนะคะ ตามมาบอกว่า ผลออกแล้วนะคะ ผล ซี ที สแกน ออกแล้ว มองดูเห็นเป็น เป็นเหมือนริม เป็นเหมือนเส้น เส้นเลือดมันตีบเล็กๆเขาบอกตีบเล็กๆที่ในสมองค่ะ ก็หมอก็จะให้ยาละลายริ่มเลือด แล้วเดี๋ยวหมอจะส่งไป หมอจะส่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ต่อนะคะ เพื่อที่จะดูให้ชัดนะ เพราะว่าทำ ซี ที สแกนมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็เมื่อวานตอนบ่ายก็เลยกลายเป็นว่าได้ตรวจสองอย่างก็คือได้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยนะคะ ก็คือเข้าอุโมงค์ นะคะ เข้าอุโมงค์ เดี๋ยวเล่าประสบการณ์เข้าอุโมงค์นะคะ ตอนทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ้ย ตอน ตอนทำ ที ซี สแกน อ๋อ ซี ที สแกน เนี่ย แค่ แค่แบบไม่นานค่ะ แป๊บเดียว ไม่นาน แต่พอทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย นานค่ะ นาน ถามพยาบาล พยาบาลบอกว่าประมาณเป็นเกือบชั่วโมงนะ อา อาจารย์เขาบอกประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเองก็คือพอรู้ว่า จริงๆเป็นคนกลัว กลัว กลัวที่แคบนะ เป็นกลัวที่แคบ เพราะมันบอกว่าเป็นอุโมงค์ใช่ไหมคะ แต่พอไปถึงก็เห็นมันเป็น มันก็ไม่เล็กมากหรอกนะคะ มันก็เหมือนไม่เล็กมาก แต่พอเข้าไปความที่เรารู้อยู่แล้ว เราก็ตั้งใจที่จะนับว่า เอ๊ะ มันกี่นาทีนะ มันก็จะมีเสียงดัง นะ เสียงดัง เสียงดังหลายแบบมาก มาเป็น เป็นระยะระยะนะคะ ก็จะมีการบอกว่า เอ่อ ตอนนี้กำลังจะขยับเข้า แล้วให้อยู่นิ่งๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ผู้พันก็นับ นับหนึ่งถึงหกสิบ ก็คิดว่าอาจประมาณหนึ่งนาที แล้วก็นับหนึ่งถึงหกสิบใหม่อะไรเงี้ยนะคะ นับไปนับมาได้ ได้ประมาณแค่สัก สิบกว่าครั้งนะ แต่คง ก็หลับ <laughs> ก็หลับไป แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือก็นับใหม่นับต่ออีกอย่างเงี้ย นับประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็นับไป ก็ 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 ก็คงจะนานนะคะ ก็หลับ นะ ก็หลับไปด้วย ตื่นไปด้วย แล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายเสร็จ เสร็จออกมา ตอนนี้ผลก็ยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้การรักษานะคะ การรักษาของโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็จะจัดยา เพนิซิลลิน ที่สลายริ่มเลือดนะคะ สลายริ่มเลือด แล้วก็ตอนกลางคืนก็ก่อนนอนก็ให้ยานอนหลับ เพราะว่า จะนอนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็จะมานอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ ก็จะให้ยานอนหลับมานะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ จะมาอัปเดตอาการนะคะ เมื่อกี้หมอมาบอกนะคะ ว่าผลจากการทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนนะคะ ก็คือไปพบว่ามีเส้นเลือดมันที่สมองมันหดตัวค่ะ มันหดตัว ทีนี้ก็เลยจะถูกย้ายไปอยู่กับ อาคารที่เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มสโตรกอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนแรกในจังหวัดนะคะ เป็นคนแรกในจังหวัดหลังจากที่ได้วัคซีนแล้วมีอาการนี้นะคะ เป็นคนแรกในจังหวัด ก็เดี๋ยวค่อยมาตามต่อนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไง แต่หมอก็บอกว่า เอ่อให้ยาแล้วเขาก็จะขยายได้ ไม่ไม่เหมือนเส้นเลือดตีบ หมอบอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็มารอติดตามเอากำลัง ส่งกำลังใจมาช่วยครูธนพรหน่อยนะ สำหรับคนอื่นนะคะ ครูธนพรโทรถามน้อง ครูที่โรงเรียนเหมือนกันนะคะ ที่เขาฉีดพร้อมๆกันนะคะ ก็ถามเขาว่ามีอาการข้างเคียงไหม เขาก็บอกว่าไม่มีนะ ปกติของหนูปกตินะคะ ก็ก็ก็โชคดีนะคะ เอ่อ ครูธนพรคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ ร่างกายตัวเราด้วยมั้งนะคะ ร่างกายตัวเราด้วยว่าเราเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ค่อยมาดู ถ้าถามว่าเครียดไหมนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้มีความรู้สึกกังวลไหม ก็มีความกังวลเล็กๆเหมือนกันค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง นะคะ มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ สำหรับเข็มที่สองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะคะ จริงๆเหตุผลที่คุณต้องมาฉีดนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย จากสถานการณ์โควิดตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาระบาดลามแล้วระบาดเร็วมาก แต่เราก็รู้อีกแล้วว่าวัคซีนอันนี้มันเขาผลิตตั้งแต่ที่เป็นวัคซีนสายพันธุ์อู่ฮั่นเนาะ ประมาณนั้น แต่ตัวใหม่ของเรามันเป็นสายพันธุ์ของอังกฤษนะเนาะ มันก็มันน่าจะคนละแบบกันนะการรักษาก็น่าจะต่าง นะก็เลยคิดว่าที่จริงอ่ะอยากจะฉีดไว้เพื่อให้ได้มี มีบัตรว่าเราฉีดแล้ว เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เราก็จะได้ ไปได้เนาะ แม้ว่า อาจจะไม่ได้ครอบคลุมอะไรมากอะไรเงี้ย แต่ก็มีแพลนว่าถ้าเกิดไปที่นู่นก็อาจจะอยากอยากไปฉีดของเขาประมาณนี้นะคะ เพราะว่า คุณสามีก็บอกไว้ว่าเออแต่เธอมาฉีดที่เดนมาร์กดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็ไม่รู้จะฉีดได้หรือเปล่าเนาะ ก็ ก็ก็คือทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ ก็ ฝากสำหรับหลายๆคนนะคะที่ ยังไม่ได้ฉีด ก็อยู่ที่ดุลพินิจเนาะ การฉีดมันก็ดีมันมีข้อดีข้อเสียนะคะ ก็ สู้ๆนะคะ บอกตัวเองได้สู้ๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะ ว่าเราจะเป็นยังไง แต่ก็ก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่า ว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกนะคะพอถึงมือหมอแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่า ก่อนจะฉีดเราก็เห็นข่าวของที่โรงพยาบาลระยองอยู่ค่ะ ที่ว่ามีเจ้าที่หกคน แต่เขาก็บอกว่าพอให้ยาเรียบร้อยอะไรแล้วก็ปกติ นะคะ ก็เลยก็เลยอยากจะเล่าเก็บไว้นะคะ เล่าเก็บไว้ นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณธนพรค่ะ สวัสดีค่ะ